ชื่อติดเป็นแบบ top 5 พระเอกที่แบบค่าตัวเยอะที่สุด
เออ
ครับผม
200,000
อย่าพูดแบบนั้นถ้าเกิดว่าพูดแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่มาจ้างผมนะฮะเพราะตอนนี้ค่าตัวผมถูกแล้ว <laughs> ค่าตัวผมไม่แพงอยู่แล้วครับคืออันนี้คือ ความจริงแล้วแต่ละคนก็มี rate ของตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าคือถ้าถามผมมาผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าค่าตัวผมมันไม่แพงครับผม
ปีนี้ rate ค่าตัวเราขึ้นจากปีที่แล้วไหมคะ
ไม่ขึ้นเลยครับผมไม่ขึ้นเลยลดให้ด้วยซ้ำ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองหรือทางช่องอะพี่บอย
ก็คุยกันได้ครับคุยกันได้ว่า rate ค่าตัวเราอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบ คือบางแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยช่องเขาจะเป็นคนตั้ง rate นะครับผมไม่ได้เป็นคนตั้ง rate เองแต่ว่าเราก็สามารถคุยได้ว่าถ้างานนี้แบบว่าประมาณนี้แล้วเขาต่อรองมาลดได้ไหมลดได้ลดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ข่าวที่ออกมามันแบบดูยิ่งใหญ่มากว่าติด1 ใน 5
อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกค่าตัวผมไม่ได้แพงครับถ้าเกิดว่าคนที่ในวงที่แบบคนที่แบบว่าเช่นทำ organize หรือว่าคนที่จ้างงานนะครับเขาก็จะรู้ว่าค่าตัวผมมันไม่แพงอยู่แล้ว
แสดงว่าพี่บอยเองก็เชื่อว่า organize น่าจะเข้าใจ
ฮะ
ค่าตัวของเรา
ว่าไม่แพง
ไม่แพงแน่นอนครับผมทำงานดีมีเวลาค่าตัวไม่แพงครับผม
ไม่คิดแบบ ไม่คิดแบบจะ up ขึ้นสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่บอย
ไม่ครับคือผมก็ไม่รู้ว่าจะอัพไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คิดว่าแบบค่าตัวที่เราเป็นอยู่มันก็ เหมาะสมพอเหมาะพอควรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ช่วงนี้ก็เลยรับถี่ได้
คือรับถี่ตรงนี้มันไม่เกี่ยวหรอกว่าแบบเรื่องค่าตัวมันเกี่ยวกับว่ามันว่างมากกว่าใช่ก็ตอนนี้จันทร์อังคารพุธผม ไม่มีละครถ่ายตอนนี้นะครับแล้วก็ อย่างตอนวีคเนี้ยพอเราเสาร์อาทิตย์ละครไม่ถ่ายก็รับได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่ว่าเป็นช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะช่วงนี้ comeback อีกแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เคยโดนหาว่าแบบหายจากอีเวนต์ไปเราก็เลย comeback รัวๆไหมคะพี่บอย
ความจริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำเพื่อลบคำครหาอะไรคือผมว่านะมันก็เป็นอะไรดีอ่ะมันก็เป็น ตอบแบบน้องดีป่ะ ไม่ได้
เป็นจังหวะ
ไม่ใช่มันเป็นเรียกว่าอะไรครับมันเป็นธรรมดาของวงการตรงนี้คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เราหายหน้าไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข่าวว่าโอ้ช่วงนี้ไม่มีงานเลยหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าช่วงไหนมีอีเวนต์เยอะก็บอกว่าโอ้ช่วงนี้อีเวนต์เยอะแบบว่ากลับมาทวงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยครับจริงเปล่าหรอกผมว่าเป็นจังหวะมากกว่าว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครถ่ายละครก็ต้องไปถ่ายละครนะครับไม่มีคิวมาออกอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายหนึ่งเรื่องมีเวลาว่างก็มาออกอีเวนต์ได้